ต้องมีกุญแจ
ถ้าเจออะไรกูไม่เก็บอะไรเฮียเดี๋ยวโดนเหมือนเมื่อกี้
เฮ้ยตรงนี้ใส่โค้ดได้ตรงนี้ใส่โค้ดได้ตรงนี้ใส่โค้ดได้
เฮ้ย
ตรงนี้ใส่โค
สุดแค่เก้าเว้ยกูลองไปหาโค้ดก่อน หนึ่งหนึ่งตรงนี้มีเลขหนึ่งอยู่ อันแรกน่าจะเป็นหนึ่ง
ตรงนี้มีเลขสอง
เฮ้ยตรงนี้เปิดประตูได้
ไม่มีเชียร์หรอวะ
มีสี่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 อยู่ที่พื้น
ไม่มีเชียร์หรอ
มี เลขสามเลขสามตรงพื้น
อ๋อกู ไหนวะ
มั่ว
ไอ้เกียนนี่เหี้ย
ได้กุญแจแล้ว
เป็นหนึ่งสองสี่เว้ยหนึ่งสองสี่รหัสมันมีเลขสามตัวคือหนึ่งเลขสองเลข
มันขึ้นได้เหรอวะ
อันนี้แปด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 
สี่แล้วต้อง
มันได้กุญแจอะไรไอ้เหี้ย
ไม่ได้เอ้ยได้ ถูกละ
อ๋อ
อ๋อไอ้เหี้ย
อะไรวะ
มี เลขออก
if you read ขออ่านก่อนขออ่านก่อนขออ่านก่อน
เอาแม่งมันเป็นอันนี้เว้ยเป็นโค้ดเว้ย
เฮ้ยพวกมึงฟังกูนะเว้ยพวกมึงฟังกูนะเว้ยเขาบอกว่าไฟฉายตัวเอ้ยเมื่อกี้มันพูดอะไร Among Us คือไฟฉายอ่ะถ่านมันไม่ดีถ้าสมมติอยู่ดีไฟฉายมันดับติดอ่ะให้กดคลิกซ้ายเว้ยเพื่อเป็นการเขย่า เมื่อกี้ผีพูด Among Us บอก อ๋อไอ้เหี้ยถ้าเราได้ยินเสียงมันคือเรามันเอ้า
เอ้า
อ้าว
กูตาย
ครับผม
ถ้ากูตาย
กูตาย
กูตาย
เอ้ากูตาย
ตายหมดเลย
ไม่
คืออะไรวะ
มัน
ได้ตาย
ไอ้เหี้ยบอล
บอกให้เรา
ไม่ได้ตาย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 
อ๋อบังคับบังคับ
เขาบอกว่าถ้าเราได้ยินเสียงมันอ่ะมันจะไม่เห็นเรา แต่ว่าถ้าเราได้ยินเสียงมันอ่ะแสดงมันอยู่ใกล้เราต้องสร้างเรา เออ
เป็นไรแล้วรับมือไง
อันนี้นี่มีวิทยุอยู่มีวิทยุอยู่อ๋อวิทยุมาใช้กรอก
อะไรวะใช้วิทยุวะ
เดินไปเรื่อยๆเลยเว้ย มันจะไปกลับไปกดวิทยุ
ผีส้นตีนไอ้เหี้ยผีส้นตีน
อ๋อ
นี่ไงเจอทางออกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเจอทางออกแล้ว
อะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอ้าเออเยี่ยม เยี่ยมขอบคุณพระเจ้า
ลัคฮันเตอร์ปล่อยเหี้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับโอ้โหคนรวย
พี่เอกพี่เอกพี่เอก
โอ้ใช่เหรอ
เหี้ยก็
พี่เอกเหมือนพี่เอกเลยอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงอยู่พวกมึงดิ
เดินตามแม่งไปบ้านหรือไปห้องขวาดีวะ อาจารย์ขึ้นบกเอ้า
มึงนำไงได้ไปละ
เอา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 
อ้าวจบแล้ว
ยัง
อ่าถ้าเราอยากหนีเราต้องไปหาของสี่ชิ้น Gleaming Globe สี่ชิ้น ทำไมกูรู้สึกว่ามันน่ากลัวกว่าเดิมอีกวะ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรเห็นปะเห็นปะ
ตัวเหี้ยอยู่สุดทางวะมึงเห็นปะ
โคตรใหญ่เลย
เฮ้ยมึงเห็นปะเฮ้ยมันเป็นแมงมุมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแมงมุม
ไอ้กินแมงมุม
ดูได้ไง ชนมึงเปิดอยู่เฮีย
เนี่ยมันยังยืนอยู่กับที่อยู่เลย
กูอยู่พวกมึงเนี่ย กูอยู่พวกมึงเนี่ย
อยู่กูเหี้ยอะไรมึงยืนอยู่นู่น
เฮ้ย
อุ้ยเฮีย
โคตรไวเลยเหี้ย
อะไร
มันเดินวนวะ
โอ้โห
อยู่หลังพวกมึงเนี่ย
เหี้ย
โ
โอ้ยตัวเหี้ย
เดิน
ย
อะไรวะ
วนเดินวน
โย
ตะขาบนี่หว่าไอ้เหี้ยตะขาบเว้ย
กูอยากเห็นใกล้ๆอ่ะ
มีภาพชัดละ
กายาชนนนั่นเรื่องหายไปแล้วแต่กู
อ้าวอ้าว
โดนลากไปเหี้ย
อ้าว
ไม่ใช่อยู่
ฮะ
เอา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 
ฮะ
เอาทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวใครไปเก็บ
โล
ใครไปเก็บ
อ้าว
อ้าว
เก็บแล้วเก็บ อีฮอนโล
เทศกาลโชว์
โรสกิอิจิโกะ
เสียน้
การต่อสู้ที่ผ่านมาของเกม
เฮ้ยประตูโด
เออใช่ปะ
ประตูไปที่ไหนก็ได้
ราเอมอน
ประตูที่ไหนก็ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยสี
ำโดเรมอน
ไม่ใช่เลย
สีมันเข้มไปเหรอเฮ้ยจริงด้วยเหี้ย
โอ้ย
เอ้านี่ไง
ไปสวรรค์เฮียไปสวรรค์ ไอ้เฮียประตูไปไหนก็ได้ครับ
เอ้ยมึงเชื่อไหมโดนรถชนนี่อ่ะ
มือเพลงประกอบ อ๋อเป็นอะไรเป็นอะไรปวดหัวปวดหัว
โดน เอาการร่างเป็นกูในสัตว์
แค่นี้อ่ะ อีวานเคเลีย
คือเอออนิเมะที่พี่ชีชอบเว้ย
ตัวเฮียอะไรตัว เฮียอะไรตัวเฮียอะไร
ตัวฉันอีกคน
ตัวอะไรวะ
จะว่า
อืม
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไฟในเฟดดี้
เฮ้ย
แม่
ไฟในเอฟเฟด
เฮ้ย
โตเกียว
ดี้
เนี่ย
อุ้ยเหี้ยอะไรวะ
คันกี่ไอ้สัตว์
ตัว
เฮ้ยอมองกัสอมองกัส
ไอ้ SCP
นี่
SCP เฮีย SCP
ดูอีออนเกเลียนเนี่ยเหรอ
อ๋อแล้วเพื่อนเราอ่ะเพื่อนเราไปไหนอ่ะ
SC SCP ตายแล้วว่าไอ้เหี้ยเรามาคนเดียวเนี่ยเมื่อกี้เราโผล่มาคนเดียว
ไป
โตเกียว
เอ๊ะเป็นอะไรอ่ะ
เออโตเกียวกูไอ้เหี้ย
เอ๊ะโตเกียวคูนี่อ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออโตเกียวกูเนี่ยคานิกิ
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมีทางให้ออกอยู่
โอชิเอล
เจสันปะทะคานิกิ
เออเจสัน
คุยว่าภาพยังแตกไอ้เหี้ยเมื่อก่อน
เอเอ็มวีไอ้เหี้ย
โอ้ไม่
AMV มันให้กดอะไรสักอย่างเนี่ย
เออกูกดที่มันแล้วเมื่อกี้อยู่ดีมันก็ขึ้นว่าอัพ อันนี้เพลงเหรอเพลงลูกทุ่งเหรอ
แปลกปลอมป่ะครับเนี่ยเอ้า
ปิดไฟ
โซฟี่
ฮะ
เฮ้ยมี เฮ้ยโอ้ย
อ่ะ เหี้ยอะไรนะ
เฮ้ย
สภาพของอายตอนนี้
ตาตา
คืออีหลีคือจังผีบ่า
เอ้ยเหี้ยนี่มันไอ้นี่ คัมภีร์นี่หว่าคัมภีร์ไบเบิล
เออไอ้ที่
อ๋อ
นางฟ้าตามคัมภีร์ไบเบิลอดัมผี
อ๋ออ๋ออ๋อทำไมมืดอ่ะ
เอ้า
อ๋อ
เอ้ยูเป็นเรียวเว้ย
เมื่อกี้เรา ขับไอ้เหี้ย
โอ้โหมันก็ช้าชิ
มึงตอบไปข้างๆดิมิด เอ้ยนี่มันมีเพลงด้วยวะ
หลังบ้านพ่อเอาอยู่
ไปบ้านนี้ไปบ้านนี้
เอามา
ไปบ้านสวิงคิงงู
เปิดรับเปิด
สวิงคิง
นี่เหี้ยทำเดย์อุ้ย
มีเพลงให้ฟังเหรอ โยโยโย่ทำเดมี
โอ้ย
basement ด้วยเหี้ย basement ต้องไอ้นี่หากุญแจ ลงรถก็ต้องหากุญแจ
ใครเปิดม่านวะสัตว์
ไปหนักห้อง
กูเปิด
ปิดดิ
ปิด
นี่เหรอ
ข้างๆเนี่ย
อ๋อนี่ไงเนี่ยเนี่ยห้องเบดรูม
ไปเข้าไปเลย อ้าวเอ้ยเอาเอา
เอ้าคาซีนนะ
เอ้ามันฉาก
เอา
อ๋อเนี่ยเริ่ม
แรกนี่หว่า
เอาเอา
เนี่ยฉากแรกไงที่เราอยู่บนเตียง
เอา Jeff the Killer เหี้ย Jeff the Killer
ไอ้เหี้ยแล้วใครออกวะ
Jeff the Killer เหี้ยเฮ้ยอะไรวะกุญแจกุญแจกุญแจ
เอ้า เฮ้ยกูมีชุดใหม่เว้ย
กูได้กาลาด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 เราไปลงรถได้
เฮ้ยแต่งหน้าด้วยว่ะ
ไปลงเกียร์รถกัน
แต่ยังมีหน้ากากอยู่อะ
วูเมนโดยเฉลี่ย เจอแฮมเมอร์ ไม่ทุบอะไรหรอ
แฮมเมอร์เอ้ย
อ๋อ
ทีวีเฮ้ยดูทีวีดิเออ
อะไรมันว่าอะไรวะ Why me
ทุบหมอยทุบ
ทุบ
อ่ะไหนตรงไหนอันนี้อ๋อตรงนี้เหรอ
หน้าต่างนี่เหรอเออใช่ใช่ใช่มันบอกให้ทุบ
ออก
ออก
exit
เอ้า สรุปเข้ามาในบ้านทำไม
อ้าวแล้วในบ้าน มีเหี้ยอะไรให้ทำอีกอ่ะอ๋อแล้วมาหากุญแจเปล่า
Basement กุญแจ เบเมสกี้
basement ต้องเข้ากลับเข้าไปในบ้านเก็บมาไปกลับเข้าไปในบ้าน
เพื่อ
ก็ออกมาเอาของไอ้เหี้ย
ก็เดินอ้อมไม่ใช่เหรอ จะทุบทำไม
มันมีรั้วไอ้เหี้ย อุ้ย
โอ้
นั่นไงนั่นไง
นี่ไงไอ้เหี้ยมึงเห็นเลือดแล้ว
แล้วจะปิดทำเหี้ยเลย
ดูคาร์ดเหี้ย เอ้ยกดดูเงาสะท้อนเอ้ยมึงกดดูเงาสะท้อนดิ เป็น cinematic วะ
เฮ้ย
เอ้า
ลูคัส
อ้าว
อะไรวะ
ลูคัส
อ้าว นี่เราเหรอ
ลูคัสเนี่ย อะไร
เอาเอา
อะไร
เอ้า
เอาเอาเอากลัวโผล่ไหนเนี่ยเอา
เอ้า เอาใครเอ๊ะหางคานิกิหางคานิกิหางคานิกิ
เอาโตเกียวกูไอ้เหี้ย
จู
เฮ้ย
เฮ้ยใครอะ
เฮ้ยเอ้ย เอาลอสโต
ลอสโซ
ไปอ่านก่อน
เฮ้ย
เลเมนิ่ง
Although she can wait to anything look at her and she will stay still look away ถ้ามันเดินตามเรามาใช่ไหมให้มองหน้ามันเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้ามองมันมันจะไม่เดิน มอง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 มันมองมันเออเนี่ยเราต้องมีคนมองมันไว้ตลอดเลยแล้วพวกมึงไปเลยไปเลยไปเลย
กูมองแล้วกูมองละไปเลย
ไปเลยกูมองอยู่ไปเลยไปเลย
กูว่า
ไม่มีตัวเดียวมั้ง
หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
รอดก็คืออะไรห้ามตาย
อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้กิมเดินดูระวังเลยนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงรู้เลย
มองผีไว้
ผีมันขยับนิดๆอ่ะ
มันตามใครอ่ะ
มึงรู้เลย
ไม่ต้องมองต้องมองมันไว้เว้ยต้องมองมันไว้ต้องมองมันไว้ มันตามใครอ่ะคนนั้นอ่ะยืนมองไว้ ไอ้พวกมึงกูมองมันอยู่ไว้เลยหาของเลย
มันหายได้เว้ยคุณ หามาหายแล้ว
หายไปละ
เนี่ยมาหากูแทนอ่ะ
ไม่ต้องมองสิไม่ต้องมองไม่ต้องมองจ้องเอากูมันก็
มันจ้องใครวะ พี่คานิกิ
เดี๋ยวต้องมองกูจ้องอยู่ จ้องอยู่กูจ้องอยู่ จ้องอยู่เบียร์
ติดกูติด
ไอ้ที่บอกนะว่าต้องมี
จะโซยังไงวะ
แกล้งกูเหรอ
ยังไงกูเจอโซแล้วกูเจอโซแล้วมันเรืองแสงไงเหี้ย
กูอยู่ไหนอะ
เขียวแล้วเดี๋ยวสองเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ปุนปุนปุน ปุนปุน กลับมาก่อน
อะไรอะไร อะไรเบียร์
กูมืดกูมืด
แม่ง
กูพัง
ใครตายวะ
เกรียนหนัก
คุย
ไม่วิญญาณมันเป็นสีขาวอ่ะเราไม่ได้เดินเก็บเว้ยมันเป็นสีขาวเว้ย
มันเป็นยังไงวะ อ้าวเบียร์กูโดน
อ้าวโดนกันเหรอ
แล้วไม่เห็นน่ากลัวเลยภูมิคุ้มกันมาละเอ้าจบละ
อ้าว
มาละ
โซฟี่ไอ้นั่นลูคัสปะวะ
เฮ้ย ไหนลูคัสอะ
ไอ้มันพูดอะไรเซ็ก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 
ลู
เอ้า
คัสกูไปไหน
เอ้า แล้วเมื่อกี้ศพในห้องน้ำศพใครอะ
โอ้โหอย่างไกลอ่ะ
ห้องเนี่ยกูว่าศพลูคัสเลย
ไอ้เหี้ยแล้วลูคัสอะ
เอ้า เอ้าจบละ
ว่าลูคัสเนี่ยลูคัสยังไม่
ถ้าเกมจบ
จบละ
ตายเลย
ลูคัสมันเป็นผีเอ้า
นี่ไงนั่นไงไอ้สัตว์
อ่ะมาหันมาเป็นผีอะ
ตายตายตาย
เซร่าเธอมาแล้ว โอ
เฮ้ย
ตัวมันชื่อเซลล่าเว้ย
เคหรือเปล่า
แล้วมันมาได้ไงอะ
เฮ้ย
กูไม่ใช่สเตลล่าเฮียอุ้ยไอ้เหี้ย persona ถอดออกแล้วเหี้ยแปลงร่างแล้วเป็นโจ๊กเกอร์เหี้ยอ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าว
เอา
อ้าว อ้าว
โอ้
ไอ้เจ๊เป็น killer เหี้ย
เอา
เจ๊เป็น killer ขอเห็นหน้ามึงสักทีได้ปะ อ้าว
โอ้ต่อไปได้เล่นเป็น
อะไรอ่ะ
ลูคัสไอ้เหี้ย
เอ้ยต่อไปเล่นเป็นอยู่คาดีอ่ะ
จบละ
ไอ้เหี้ยตากูไอ้สัตว์โคตรแสบเลยพ่อมึงตา